น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้วันพุธที่ 5 ของเดือนมีนา เราได้เดินทางมาตำบลช่างปี่อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์วันนี้ เราเข้ามาถ่ายทำ งานที่จะเริ่มขึ้น งานปราสาทช่างปี่ของตำบลช่างปี่ วันนี้เราก็ได้ มาพบท่านนายกตำบลช่างปี่ เดี๋ยวท่านก็จะบรรยายรายละเอียดของงานในวันนี้ เราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน เดี๋ยวท่านนายกจะบอกชื่อสกุลแล้วท่านก็จะบอก ในกิจกรรมในงานจะเริ่มในวันนี้วันที่ 5 ถึงวันที่ 7เอาท่านนายกครับเชิญผ่าน Kon Surin Tamdee ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนายเฉลียวปิ่นเพชร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่างปีครับสำหรับงานปราสาทปีนี้นะครับก็จะเริ่มต้นขึ้นวันนี้เป็นวันแรกนะครับคือวันที่ 5 เดือนมีนาคม
ครับผม
ในช่วงเย็นนะครับวันนี้ช่วงเช้าไม่มีอะไรนะครับช่วงเย็นเวลา 15 นาฬิกา
ครับ
จะมีการแห่พระ ไภสัช คุรุไวฑูรย์ประภานะครับพระพุทธเจ้าหมอสามรูป สามองค์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ขุดพบจากปราสาทช่างปีนะครับจากพิพิธภัณฑ์ ชุมชนวัดช่างปีมายังปราสาทช่างปีนะครับสำหรับการแห่ขบวนแห่วันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยนางรำ จาก 14 หมู่บ้านมาร่วมขบวนแห่
14
มีครูมีนักเรียนประชาชนนะครับแล้วก็อสมอปพรนะครับก็ร่วมประมาณสัก 300-400 คน
ครับผม
ครับมาถึงปราสาทช่างปีก็ประมาณสัก 16 นาฬิกา นะครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะแห่รอบปราสาทช่างปี 3 รอบ
ครับผม
แล้วก็จะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราแห่มาวันนี้
ครับ
ประดิษฐานยังแท่นหน้าองค์ปราสาทช่างปี
อืม
ครับต่อจากนั้นนะครับก็จะตกแต่งให้เกิดความสวยงามเกิดความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วก็จะมีการซ้อมใหญ่นะครับซ้อมใหญ่รำบวงสรวง จากพี่น้อง 14 หมู่บ้านนะครับก็ประมาณ 140 คน ผู้ฝึกซ้อมนะครับก็จะเป็นคุณครูน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์
อือฮึ
ซึ่งท่านจะมาเป็น พราหมณ์บวงสรวงพรุ่งนี้ด้วย
ครับ
วันนี้ท่านมาฝึกซ้อมให้
ครับ
แล้วก็มาเตรียมงานด้วยในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการสวดมีการสะเดาะเคราะห์
เสริมดวง
เสริมดวงนะครับต่อดวงชะตาเสริมราศีเสริมบารมี
ต่อดวงชะตา ครับ
จากเกจิชื่อดัง
ครับ
พระอาจารย์สุภาพปัญญาธโร
อืม ครับ
ที่ปรึกษา เจ้าวาดวัดช่างปี
อือฮึ
ครับ แล้วก็ต่อด้วยการซ้อมใหญ่นะครับซ้อมใหญ่การแสดงแสงสีเสียง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นะครับเต็มรูปแบบวันนี้ครับเต็มรูปแบบนะครับประกอบแสงสีเสียงก็คงจะไปจบลงที่ประมาณ
อืม ครับ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ครับวันนี้ครับ
ครับ เพราะว่าพี่น้องครับ กิจกรรมของเย็นวันนี้นะพี่น้องมาร่วมงานกันเถอะครับเพราะว่ามีการสะเดาะเคราะห์โดยพระเกจิชื่อดังนะครับเป็นพิธีใหญ่ก่อนงานที่จะเริ่ม
ใช่ครับ
เกิดขึ้น
ครับผม
ในแสงเสียงสีอะไรต่างๆนี่ครับเขาบอกว่าปีนี้จะเป็นพิเศษอลังการเป็นพิเศษ
จัดอลังการเป็นพิเศษนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับ
ครับผม ครับใหญ่กว่าทุกปี
ใหญ่กว่าทุกปีนะครับโดยพระครู
ครับผม
ไพบูลย์พิบูลพัฒนประสุทธิ์นะครับพระเจ้าคณะตำบลช่างปีท่านเป็นหัวเรือใหญ่
ครับผม
ท่านเอาเต็มที่ครับ 3-4 คืน
เต็มที่ ครับเพราะว่าอยากให้
ผมลืมไปนิดหนึ่งท่านลืมว่าวันนี้เวลา 17:20 น.
ครับผม
ท่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องตรงงานสะเดาะเคราะห์ท่านก็สามารถไปชม แสง
แสงเสียงสีแสงอาทิตย์
อาทิตย์ลอดช่องซุ้มประตูปราสาทได้นะครับเพราะว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่1แล้ว
อ๋อที่ซุ้มประตูที่พระอาทิตย์ขึ้นจะส่องทะลุช่องประตู
ครับใช่ครับใช่ครับคือวันนี้ตอนเย็นก็จะเป็นพระอาทิตย์ตก
โอ้ ตกด้านหลัง
เราดูจากด้านหน้าปราสาท
ครับผม
นะครับแล้วก็สามารถไปถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ เป็นสิริมงคล
สิริมงคล
แก่ตัวเองแก่ครอบครัวนะครับแล้วแต่ความศรัทธาของเรา
ครับ เราเคยไปที่ปราสาทพนมรุ้งและก็ช่อง
ใช่ครับใช่อันเดียวกันอันเดียวกัน
พระอาทิตย์แต่ช่างปี่ของเราก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับ
สร้างเอาไว้
ท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกที่นี่มันเป็นอโรคยาสาร
ให้
เป็นสถานพยาบาลนะครับแต่ก่อนนั้นบางโรคต้องใช้แสงอาทิตย์ ในการรักษาโรค
รักษาโรค
นี่ความเชื่อหรือการเล่าสู่กันมานะครับ
ครับครับ ใช้เป็นแสง
ใช่ครับ ก็ไม่ทราบว่าใช้แสงรักษาอย่างไรเราก็ไม่รู้ <laughs> แต่เล่ากันสู่กัน
ครับ คือคนโบราณเขายึดถือมา
ครับใช่ครับ
ครับว่าต้องรักษาด้วยแบบนี้
ครับผม
ครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นแต่ก็อยากให้พี่น้องเข้ามาดูมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์ที่ปราสาทช่างปี่
ใช่ครับบางทีเราเล่าไปเราพูดไปท่านก็อาจจะไม่เชื่อ
ต้องมาสัมผัส
ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับ
ครับต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะพี่น้องครับ
มารับแสงด้วยตัวเองนะครับ
งานเริ่ม3วันนะฮะวันนี้เป็นวันแรกวันที่5มีนาก็ถึงวันที่7มีนา
ครับ
นะครับมีโอกาสมาแต่พี่น้องนะครับที่ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ของเรา
ครับผมครับ
นะครับ ทราบว่า ประธานในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับใช่ครับพรุ่งนี้คือไฮไลท์ของงาน
ครับผม
หัวใจหลักของงานเลยพรุ่งนี้ครับ
ทราบว่าได้เห็นว่าเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับก็จะมีกำหนดการดังนี้นะครับช่วงเช้า
ท่าน ครับผม
เวลา 9 นาฬิกา
ครับ
ท่านประธานท่านชำนาญนะครับท่านใช่ครับท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์
ท่านผู้ว่าชื่นตา ท่านชำนาญชื่นตา
ท่านให้เกียรติ
ครับผม
มาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาบวงสรวง
บวงสรวง
นะครับแล้วก็ต่อด้วยคุณครูน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์
ครับ ครับครับครับ
ท่านจะเป็นอาจารย์เขาเรียกอะไร อ่านราชโองการด้วยอ่านสวดเรียก
สวด
ดวงวิญญาณขอขมาดวงวิญญาณของเทพยดาของ
ครับผม ที่สิงครับสิงสถิตอยู่ในปราสาทแห่งนี้ปราสาทช่างปี
บรรพบุรุษ ใช่ครับใช่ครับ เราเชื่อว่าในช่วงนี้ท่านเสด็จลงมาเพื่อที่จะ
มารับเครื่องไหว้
มา ใช่ครับมารับเครื่องไหว้แล้วก็ให้พรลูกหลาน
พอลูกหลานเพราะท่านจะมาทุกปี
ครับผม มาทุกปีมาช่วงนี้ครับมาช่วงนี้
มาดูมาช่วยมาดูแลลูกหลานมาปกปักรักษา
ครับ พรุ่งนี้ท่านก็ยังมารับแสงได้นะครับท่านใดที่มารับแสงพรุ่งนี้จะถือว่าเป็นแสงที่เต็มพลังนะครับครับต่อจากบวงสรวงเสร็จท่านผู้ว่าท่านก็จะ
ครับผม เต็มพลัง
เปิดงาน กล่าวพบปะพี่น้องแล้วก็เปิดงานนะครับ
ครับผมให้เป็นทางการ
ใช่ครับเสร็จแล้วก็จะมีการรำบวงสรวงหลังจากท่านผู้ว่าท่านเปิดงานเสร็จรำบวงสรวงปราสาท
ครับผม
ในช่วงกลางวันก็คงแค่นั้นนะครับท่านผู้ว่าท่านก็จะเดินดูนิทรรศการต่างๆโอท็อปของช่างปี
ครับผม
นะครับช่วงเย็นเหมือนเดิม
ครับ
พระภิกษุสงฆ์ของตำบลช่างปีประมาณ60กว่ารูป
ครับผม
ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
จะนิมนต์มาสวดชยันโต
ครับผม
ในช่วงจะเปิดดูแสงมหัศจรรย์แสงลอดช่องซุ้มประตูปราสาทก็คือ 16 นาฬิกากว่า
ครับผม 16อ๋อ
พระพิธีสงฆ์ก่อน
ครับผม
17 กว่าก็เชิญทุกท่านได้ดู ได้รับแสง
ได้สัมผัสด้วยตัวตัวเอง
ได้สัมผัสแสงนะครับ ใช่ครับใช่คือวันนี้เขาเรียกว่าวันที่6นี้เขาถือว่าเป็นวันที่ดวงอาทิตย์เต็ม
เต็ม
พลัง
พลังส่องแสงผ่านซุ้มประตู
ครับแต่ว่าถ่ายรูปพรุ่งนี้ส่วนมากมาแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายคนเยอะ
<laughs> คนเยอะคนเยอะเบียดกันเบียดกัน
ไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยได้ต่อจากนั้นนะครับก็จะ
เบียดกัน ครับ
ในช่วงเวลาประมาณสัก 19 นาฬิกา ท่านก็ดูการแสดงจริง
ครับผม
ถึงประเพณีวัฒนธรรมของ โบราณนะครับจากการนำแสดงโดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ครับสวยงามมากสวยงามมาก
นะครับใช่ครับแสดงแสงสีเสียงประมาณ1 ชั่วโมง
ครับผมครับ
กลางคืนก็จะมีมหรสพให้ชม
ครับผม
ภาพยนตร์
ครับ
มวย
มวยเป็นปกติ
นะครับ ปกติ
พี่น้องก็จะได้
ครับปกติ
เดินช็อปเดินซื้อได้ดูได้แล้วสบายใจ
ครับแต่ว่าผมแนะนำตอนช่วงกลางวันดีกว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
ครับ กลางวัน ครับเรายังมีโอกาสได้ดูนู่นดูนี่จับจ่ายใช้สอย
<laughs> ครับ ครับ ไม่ใช่เรามาดูแต่มหรสพ
ครับครับ
มันก็ไม่เห็นสิ่งมหัศจรรย์ครับผม
ครับครับได้เห็นหลายๆด้านสองได้มากระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือพี่น้องเราได้นำสินค้าท้องถิ่นมาขาย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับครับ นั่นคือวัตถุประสงค์เราวัตถุประสงค์เราก็คือทำไม
ครับผม
ต้องจัดงานสืบสานตำนานปราสาทช่างปี
ครับผม
หนึ่งเพื่อประชาสัมพันธ์งาน
ครับแล้วก็ให้พี่น้อง
นะครับ
ที่ได้ติดตาม ในตำบลช่างปี่ว่าเรามีปราสาทเก่าแก่
ใช่ครับ
ตั้งอยู่ในตำบลช่างปี่
ใช่ครับ
อยากดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชมมาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าปราสาทเนี่ยในจังหวัดสุรินทร์เรามีเยอะอย่างปราสาทสีขอปราสาทช่างปี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับครับพี่น้องครับวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์ท่านนายกช่างปี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็จะเสนอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวงานปราสาทช่างปี่3วันนะเริ่มวันนี้วันที่5มีนาไปถึงวันที่7ครับ ครับวันนี้เราทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็จบเพียงการสัมภาษณ์เท่านี้เราจะนำเสนอ ลง YouTube Facebook ให้พี่น้องทั่วโลกที่ติดตาม และพี่น้องก็เชิญชวนมาเที่ยวด้วยกันครับปราสาทช่างปี่วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ทีมงานของเราเดินทางมาตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์มาเก็บบรรยากาศก่อนที่งานจะเริ่มนะครับ งานของ สืบสาน ปราสาทช่างปี่ของตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์วันนี้วันที่ 5 เริ่มงานนะวันที่ 5 มีนาถึงวันที่
มีนา
7 มีนานะครับ 3 วัน วันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศก่อนที่งานจะเริ่มนะครับ เชิญชวนพี่น้องนะครับ มาดูระบบแสงเสียงสีนะครับ ของอบต.ช่างปี่ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆปีนะครับ วันนี้เราก็เก็บบรรยากาศนะครับในปราสาทโบราณโบราณพันกว่าปี ด้านนี้ก็น่าจะเป็นสระน้ำที่สวยงามมากครับ เป็นสระโบราณโบราณนะ พันกว่าปีนะ อยู่ในจุดตรงนี้ วันนี้เราก็มาเก็บ บรรยากาศที่สวยงามๆเพื่อนำเสนอเชิญชวนพี่น้องนะครับ มาเที่ยวมาชมแสงเสียงสีนะครับของ งาน ปราสาทช่างปี่ของเรานะครับตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิครับก็เรียกว่า เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ท่านก็ จะจัดอย่างยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆ ปีนะครับก็ท่านนายก ของอบต.ช่างปี่ แล้วก็ท่านรองผู้ประสานงานมือหนึ่งของท่านนายกก็รองตุ๋ยของเรานะครับ ท่านก็ได้เตรียมงานนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นเวทีกลางนะด้านนู้นเวทีกลางครับ เวทีกลาง นะครับ เวทีกลางก็จะอยู่ด้านนู้น เราก็จะมาเก็บบรรยากาศนะครับ ก่อนที่งานจะเริ่มนะครับ มาดูความพร้อมก็น่าจะ 90% แล้วนะ 90% นะครับ 90% ตอนนี้ปราสาทก็ได้บูรณะนะ บูรณะก็ประมาณสัก เป็นช่วงๆฮะเป็นช่วงๆที่ทรุดโทรมนะ เป็นช่องทางเข้านะ การบูรณะของกรมศิลป์นะครับ ครับก็อนุรักษ์ไว้นะครับ อย่างสวยงามนะครับ เป็นปราสาทเก่าแก่นะครับ ของพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์ของเราปราสาท โบราณโบราณนะครับ อายุพันกว่าปีนะครับ เราก็ได้มาดูในความพร้อม นะครับ ในบริเวณงานนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นประลัมพิธีของประธานนะครับ ทราบว่าประธานตามที่เราเห็นในป้ายก็น่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านจำนานชื่นตา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านก็จะมาเป็นประธาน ในพิธีนะครับ ตำนานปราสาทช่างปี่ของเรานะครับที่เราก็ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ ถ้าจะเดินเก็บบรรยากาศนะความพร้อมนะครับ ก็ เกือบ 100% นะครับเกือบ 100% นะครับ กับพอเย็นนี้พี่น้องก็เดินทางมาเที่ยวมาชม แสงเสียงสีนะที่ตำบลช่างปี่นะครับปีนี้ก็จัดใหญ่อลังการ เช่นเดิมปีนี้รู้สึกว่าจะจัดใหญ่เป็นพิเศษนะ ของฝากนะครับของฝากนะครับ
เป็นสินค้าโอท็อป
สินค้าโอท็อปนะครับเป็นของฝากเป็น
เครื่องปั้นดินเผา
เครื่องปั้นดินเผาเป็นพวกกา น้ำชานะทำน้ำชาเจกันดอกไม้แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับที่จะเป็นของฝากของ พัฒนาชุมชนนะครับ ร่วมกับ หลายๆหน่วยงานนะครับของการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับเชิญชวนพี่น้องครับมาเลยครับ นะเย็นวันนี้งานเริ่ม3 วันวันนี้เป็นวันแรกนะฮะช่วงบ่ายๆก็จะเป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ความพร้อมนะครับความพร้อมที่จะ เข้าสู่ การเปิดงานช่วงบ่ายนะครับของวัน พุธที่ 5 เดือนมีนานะครับก็คือวันนี้นะฮะ งาน3 วันนะครับงานปราสาทช่างปี่ก็3 วันนะครับ วันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศ เราก็มาเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเที่ยว มาดูแสงเสียงสีของปราสาทช่างปี่นะครับเขาก็จะจัดใหญ่อลังการทุกปี นะครับก็มีแม่งานหลายๆหน่วยงานนะครับเช่นท่านนายอำเภอศรีขอรภูมินะครับท่านก็เป็นแม่หลักนายกอบต.ช่างปี่แล้วก็พี่น้องหลายๆอบต.ของ อำเภอศรีขอรภูมินะครับก็มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ของงาน ประจำปีของ
สืบสานตำนานปราสาทช่างปี่
ตำนาน ปราสาทช่างปี่นะครับที่ได้ ริเริ่มจัดมากันติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับ ครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆเพื่อที่จะนำเสนอให้พี่น้อง ทั่วโลกที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee หรือพี่น้องที่ได้ติดตามใน YouTube และ Facebook ก็จะได้เข้าดูและจะได้เชิญชวนพี่น้องเข้ามาเที่ยวที่ปราสาทช่างปี่ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับเดี๋ยวเราบ่ายๆพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
คือรายละเอียดของกิจกรรมงานสืบสานตำนาน ปราสาทช่างปีครับ คืออโรคยาสารตำนานขลังครับ เป็นงาน กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นครับในวันนี้ครับวันที่ 5 มีนาคม 2568 ครับ แล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆครับที่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณครับ ที่ ทำกิจกรรมในวันนี้ครับ งานสืบสานตำนานปราสาทช่างปีครับ ซึ่งจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายๆครับ ทาง ผู้ภาคส่วนครับที่เกี่ยวข้องครับ องค์การบริหารส่วนตำบลช่างปีครับคณะผู้บริหารสมาชิกสภา กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลช่างปีได้สนับสนุนเรื่องของมหรสพนะครับ แล้วก็ ทาง ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่ได้สนับสนุนเรื่องของมหรสพเช่นกันครับ นี่ก็เป็นทาง จังหวัดสุรินทร์ครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านชำนาญชิดตาครับท่านก็จะ เดินทางมาเป็นประธาน ในการเปิดงานสืบสาน ตำนานปราสาทช่างปีครับ ในวันนี้ครับช่วงบ่ายๆครับ แล้วก็ทางท่านนายอำเภอศรีขอรภูมิครับท่านพิสารเข้ากล้า แล้วก็หน้าส่วนทุกส่วนครับ ใน อำเภอศรีขอรภูมิที่ได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ครับ